ผู้จัดการเราคือใครมันเตอร์ฝน
อ่าเจฝน
อ่ะ อ่าตอนนี้ไปเป็นดารากันนินิวละ
ไปเป็นดารา
ไปเป็นดาราแล้ว
มีค่าตัวแล้วมาเขามารายการ
มาก่อนด้วยมาออกปุ๊บติดต่อเลยมึงมาออกไหมรายการอ่าเซมากุเตะอะไรเนี่ยนะ
อ่า ไม่ใช่
เอออีฝนเนี่ยแหละพูดที่รายการนี้อะไรวะ
วันที่มาออกรายการก็เรียกรายการฉันว่ารายการอะไรเซเซแล้วก็ไปบอกไปบอกพี่นินิวใช่ไหม
อืม เออ นินิว
เออมึงกูรับให้แล้วนะรายการเซมากุเตะ
เออ เฮ้ยแล้วนี้แต่ เขาติดต่อมาเหรออืมกูเพิ่งมาออกฮะมึงมาออกแล้วแล้วติดต่อกูมาเฮ้ยแป๊บนึงนะผู้จัดการ ออกก่อนแล้วดารามาทีหลังเฮ้ย คืองงมากง
มิติใหม่
งงมากอีดอกไม่ คนเหี้ยอย่างเงี้ยมันดีมันได้ดีได้ไงวะเข้าใจปะ
ล่าสุดอ่ะคุณทะเลาะกันเหรอกับคุณฝนน่ะคือไม่สามารถร่วมงานกันได้แล้วเหรอ
นี่ตบหน้ามันไปสามทีมันถีบท้องนี่หนึ่งทีแล้วอะไรอีก <laughs> หรอ
ก็คือยังไงอ่ะ
ก็บอกเลยกูจะตามกูจะด่ามึงทุกรายการที่กูไปออกนะฝนเพราะว่ามึงเหี้ยสุดๆ
หลักฐานเห็นไหม
แม่นะ
อันนี้ทะเลาะกันจริงๆไหมหรือว่าไม่
อยากให้จริงไหมเดี๋ยวจะทำให้ ล่าสุดแม่รายการนี้ใครติดต่อฝนติดต่อ
ฝนติดต่อ
ฝนติดต่อฝนพิมพ์มาว่า
โดน เซมากุเตะ
ฝนพิมพ์มาว่า
ว่านี่เขามีหลักฐานจริงๆนะ
อันนี้หนูไปกับพี่จิ๊บเลยนะไม่ต้องหักค่าตัวมาให้นี่
ไม่เราพิมพ์ไม่กลับไปละใครจะหักให้มึงล่ะคะ
โทรไปด่าเลยใครจะหามึงราคาอีดอกรับงานมาแล้วไม่มานี่อีดอกกูจะหามึงทำ มึงเหรออะไรเงี้ย
นี่เห็นไหมล่ะ
แล้วทุกวันเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปจะขอเคลียร์หน่อย
เออเออ
อ๋อบอกว่าถึงตัวเนี่ยถึงตัวเราแบบบางงานถึงตัวห้าหมื่นเนี่ยมึงคิดเข้าไปแสนห้าหรือเปล่าแล้วหักไปแสนหนึ่งหรือเปล่าขอขอกลับไปเคลียร์หน่อย
เออ เริ่มไม่มั่นใจ
เริ่มไม่มั่นใจ
แต่ก็ยังคงมีผู้จัดการคนนี้อยู่
ใช่แล้วเรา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 เคยเคยดัดนิสัยด้วยวิธีแก้เอาโก้น้องโก้
อ่า
โก้มาเป็นผู้จัดการอีกหนึ่งคนรับงานให้แย่งอ่ะให้มึงตีกันเลยแหละให้มึงตีกันแหละอ่ะเราคิดว่าแบบถ้าเรามีโก้มาเป็นผู้จัดการใหม่อีฝนมันต้อง
เออ
active ขึ้น
active
active ขึ้นสรุปตอนนี้อีโก
เขามีห้ลักฐานหมดนะคนเนี้ย
อีโก้พิมพ์มาว่าต้องมีไปออกอีกหนึ่งรายการโก้พิมพ์ว่า
อ่า
อันนี้รับเต็มไปเลยนะนี่ไม่อยู่ไปประชุมงานต่างประเทศให้พี่จิ๊บให้พี่จิ๊บไปแบ๊วหวานแทนนี่บอกเอ้ากูงงพิมพ์กลับมาว่ากรุบกรุบ
เหมือนกันเด้
อีจัด ผู้จัดการกูสองคนเป็นเหมือนกันสองคน
กรุบกรุบ
แต่ก็มีสองคนนี้อยู่เหมือนเดิม
มีสองคนนี้อยู่เธอ แม่จิ๊บไม่ใช่ผู้จัดการฉันแต่
แม่
กูเป็นดาราที่ไม่มีผู้จัดการตามไปกองเลยกูก็เลยต้องจ้างแม่จิ๊บมาเป็นคนดูแลกูถามว่าคนดูแลเนี่ยใครคนจ่ายเงินผู้จัดการหรือว่าดาราผู้จัดการควรต้องเป็นคนจ้างคนดูแลมาให้
ผู้จัดการ ปกติเป็นอย่างนี้ ในเมื่อตัวเองทำหน้าที่ไม่ได้เขาจำเป็นจะต้อง
yes จ่ายให้แต่กูจ้างเองออกเงินเองเต็มเต็ม
กรุบกรุบ
กรุบกรุบพิมพ์กลับมาว่ากรุบกรุบ เนี่ยปะผู้จัดการคุณเลิศสุด
แต่ดี
ไปรับงานเองแล้ว
ๆ
ติดต่องานพี่ฝนพี่ฝนมีเลขาอีกนะ
ฝน
มี
คุณหญิงติดต่อมาวันนี้ฝนติดต่อคุณหญิง
โอ๊ย
ซ้ำซ้อนมาก
กูแบบ
หญิงให้หญิงดูแลอีก
ให้หญิงเป็นผู้จัดการที่มีมีผู้จัดการอีก
เลิศ
เลิศสุดๆเลิศสุดๆโลกมันเปลี่ยนค่ะในเมื่อกระเทยมีรักแท้ได้ผู้จัดการก็เป็นดาราได้ผู้จัดการก็มีผู้จัดการของตัวเองได้
ซับอีกที